กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive ครับ โดยคลิปนี้เราจะมาอัปเดตข้อมูลสินค้าที่ควรซื้อในร้านค้ากันบ้างนะครับผมมีอะไรบ้าง ไม่ควรพลาดสิ่งไหนบ้างครับผมคลิปนี้ไปดูกันเลยครับ
暇だなあ。
โดยอย่างแรกครับผมในส่วนของหมวดสินค้าทั่วไปนะครับนะก็ต้องบอกเลยว่า
いつから来てました。
สินค้าครับผมที่เป็นประเภทรายงานขั้นต่ำขั้นกลางขั้นสูงขั้นสูงสุดครับผม4อันนี้ไม่ควรพลาดครับผมควรจะซื้อทุกวันนะครับนะเพราะว่าใช้ไม่เคยพอเลยครับนะแน่นอนครับผมว่าเราสามารถจะหาซื้อสินค้าพวกนี้ครับผมในส่วนของหมวดกิจกรรมต่างๆ ได้รวมถึงหมวดฟาร์มนะครับนะแต่ต้องบอกเลยว่ามันก็ยังไม่พออยู่ดีครับดังนั้นการไล่ซื้อสินค้าทุกวันนะครับผมในส่วนของหมวดรายงานนะครับนะก็ต้องบอกเลยว่าควรจะทำทุกวันเลยนะมาต่อในส่วนของหินอัปเกรดตัวละครนะครับผมหินอัปเกรดอุปกรณ์นะครับนะก็หลักๆเนี่ยก็จะเป็นพวกใช้ในการอัปเกรดของ tier นะครับโดยช่วงต้นเกมครับผมแรกๆต้องบอกไว้ว่าในส่วนของผู้เล่นใหม่เนี่ยขาดเยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าจะซื้อตรงส่วนนี้ก็ควรจะซื้อเก็บไว้หน่อยก็ดีนะอย่างน้อยหินขั้นสูงสุดครับผมก็ควรจะซื้อนะตรงส่วนนี้แต่ถ้าเกิดหลังจากพวกกลางเกมหรือท้ายเกมครับของพวกนี้จะค่อนข้างจะเหลือเยอะนะครับเลยไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่นะแต่จะซื้อเพิ่มเติมตรงส่วนนี้ก็ได้นะแต่ว่าบอกเลยว่าช่วงต้นเกมขาดแคลนแน่นอนส่วนช่วงท้ายเกมนะครับผมต้องบอกเลยว่าแทบไม่ได้ใช้เลยหลักๆเพราะว่าเราจะมีการฟาร์มของ tier อยู่ไปสักพักครับผมซึ่งผมก็มักจะใช้ของ tier ต่างๆที่มันเกินเป็นพันๆนะครับนะเอามาอัปเกรดอุปกรณ์แทนถึงอัปเกรดอุปกรณ์แทนนะครับนะ แล้วก็ในส่วนของล่าสุดครับผมก็จะมีในส่วนของเซตอัปเกรดมาแล้วนะครับอันนี้ก็สามารถซื้อได้นะอันนี้แล้วแต่คือไม่ต้องเสียเวลาไปซื้อหลายๆชิ้นไงกดทีเดียวซื้อได้เลยอันนี้ก็ทำได้นะครับและต่อมาก็คือพวกวัตถุดิบหลงยุคครับผมพวกนี้จะเป็นของขั้นเริ่มต้นนะครับผมนะขั้นขาวกับขั้นฟ้าจะใช้ในการอัพ skill นะครับผมนะช่วงต้นเกมซึ่งก็ตัวไหนที่จะใช้นะครับผมจะอัพซื้อก็ซื้อได้นะเพราะว่าบางตัวเนี่ยสำหรับผู้เริ่มต้นเล่นใหม่เนี่ยของ tier พวกเกี่ยวกับ วัตถุดิบหลงยุคพวกนี้ครับผมเนี่ยค่อนข้างจะถือว่าหายากนะถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่แต่ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นกลางเกมกับท้ายเกมขอบอกนะครับว่าเต็มบ้านนะครับนะแต่นั้นเนี่ยถ้าเกิดใครไม่เสียอะไรมากมายครับผมนะแนะนำอย่างเดียวครับผมก็คือรายงานครับผมซื้อทุกวันอันนี้คุ้มค่าที่สุดแน่นอนส่วนที่เหลืออันนี้นานาจิตตังแล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านเลยนะครับนะแต่ส่วนใหญ่แล้วหลังๆไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับนะประมาณช่วงกลางเกมหรือท้ายเกมเนี่ยก็เริ่มไม่ได้ค่อยได้ใช้ละ นะแต่หินอัปเกรดเนี่ยโอเคเริ่มต้นอาจจะมีการซื้อสักพักหนึ่งแต่พอซื้อไปสักพักแล้วเราไม่ค่อยได้ใช้แล้วล่ะนะ มาต่อครับผมในส่วนของ Enigma 1 2 นะครับอันนี้แนะนำก็คือ Enigma 1อ่ะอันนี้ใช้ในการแลกเศษตัวละครนะครับนะซึ่งยิ่งแลกยิ่งแพงขึ้นแต่มันก็จะมีสูงสุดก็คือชิ้นละ5นะครับแล้วก็จะ max แค่นี้นะ ซึ่งแน่นอนเขาบอกว่าอันนี้ต้องดูเป็นตัวละครกันไปนะครับนะเพราะใช้เศษเกลือในการแลกนะค่อนข้างจะถือว่าหายากอยู่คงต้องรอนะครับ ส่วน Enigma 2 อันนี้ไม่แนะนำให้แลกเลยเพราะว่าเป็นอะไรที่โคตรไม่คุ้มค่าเลยนะครับนะ อันนี้คือตัดไปเลยครับ มาดูในส่วนของร้านค้า raid boss นะครับ โดยร้านค้า raid boss ครับผมก็จะใช้แต้มในการลง raid boss ในการ ซื้อสินค้านะครับนะ ซึ่งจะมีครับผมหลักๆก็คือ 2 ค่าก็คือแต้มม่วงนะครับผมกับแต้มเหลืองนะ ซึ่งแต้มเหลืองเนี่ยจะใช้ในส่วนของพวก raid boss ขั้นต่ำนะครับนะ ส่วนแต้มม่วงครับผมจะได้ในส่วนของ raid boss ขั้นสูงนะครับ ดังนั้นเนี่ยการจะมีแต้มแบบไหนก็ต้องดูว่าเราตีบอสได้ถึงระดับไหนนะ ยิ่งถ้าเกิดเราสามารถตีได้ระดับสูงมาก เราก็ยิ่งได้แต้มเหลืองมากขึ้นแน่นอนครับผมว่าตัวละครนะครับผมนะที่สามารถแลกเสร็จตัวละครครับผมก็มีแต้มเหลืองครับผมทั้งหมด 8 ตัวณปัจจุบันนะครับ และก็แต้มม่วงครับผม 4 ตัวนะในส่วนของตัวละครที่หน้าแรกครับผมในส่วนของแต้มเหลืองนะครับนะเราก็สรุปมาให้ท่านเห็นครับตามนี้เลยนะครับนะ ตามนี้เลยครับ ก็จะมีควรแรกครับผมก็คือมากิกับโบโบอีครับ2ตัวนี้ควรแลกก่อนไข่เพื่อนลองมาก็จะเป็นตัวของโคทามะนะครับนะและก็ตัวของฮานาโกะและก็อากาเดะนะครับนะและก็สุดท้ายครับผมก็จะเป็นตัวของฮานาเอะนะครับผมนะชินัสึและก็เชลโน่นะครับเอาจริงเชลโน่นี่น่าจะอยู่ต่ำสุดเลยแต่ก็ประมาณนี้ก็ได้ครับนะเพราะว่าปกติพวกเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ตัวละครเหล่านี้สักเท่าไหร่นะ แนะนำนะครับผมนะทำมากิกับโมวีก่อนเลยครับนะแล้วค่อยมาทำในส่วนของโคทามะนะครับผมและไล่ step ไปเรื่อยๆตามนี้เลย อันนี้คือในส่วนของแต้มเหลืองนะครับนะต่อไปครับมาพูดในส่วนของแต้มม่วงนะครับผมแต้มม่วงปัจจุบันตอนนี้สามารถแลกได้4ตัวครับไล่ลำดับตามความสำคัญครับผมก็ตามนี้เลยครับ ก็ต้องบอกว่าโครุครับผมคือตัวละครที่ควรแลกมากที่สุดนะครับนะส่วนตัวของอาซุสะจิฮิโร่มิโดริครับนะพวกนี้จะดูตามความสำคัญของคอนเทนต์ที่เราอยากจะให้นะครับนะอย่างเช่นตัวของอาซุสะครับผมก็จะเป็นพวกคอนเทนต์ของสีแดงนะครับนะซึ่งตัวละครที่ตัวอาซุสะสามารถลงได้เนี่ยมันก็มีไม่กี่ตัวนะ แล้วก็ตัวของจิฮิโร่ครับผมก็จะเป็นคอนเทนต์เฉพาะทางนะครับผมนะพวกเสี่ยวกับพวกสาย CC เป็นหลักนะครับนะและก็สุดท้ายก็คือตัวของมิโดรินะครับนะมิโดริก็จะเป็นในเรื่องของการเคลียร์มอนนะครับผมการลุยด่านทั่วไป ก็จะประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยก็แนะนำครับผมโครู้ก่อนเลยเพราะว่าแต้มม่วงก็ค่อนข้างจะถือว่าหายากอยู่เพราะว่าเราจะต้องตีบอสความยากระดับสูงนะถึงจะสามารถหาแต้มได้ดังนั้นควรจะโฟกัสครับผมกับตัวของโครุเป็นตัวแรกส่วนที่เหลือก็แล้วแต่นะว่าเรามีตัวละครอะไรบ้างที่น่าสนใจบ้างอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับนะ หลังจากที่เราครับผมโฟกัสในการแลกเสร็จตัวละครเสร็จปุ๊บแล้วนะจากนั้นก็ค่อยมาโฟกัสครับผมในส่วนของตำรา skill ต่างๆนะครับนะตามความเหมาะสมของแต่ละรอบ นะตรงส่วนนี้นะโดยร้านค้านะครับผมในส่วนของราคา raid boss เนี่ยจะมีระยะเวลา reset ครับผม1เดือนนะครับนะวันสุดท้ายของเดือนครับผมก็จะเป็นวันสุดท้ายของการ reset ร้านค้าพอดีเลยนะ ก็เลือกเอาครับผมว่าเฮ้ยเราจะแลกของใครบ้างนะครับนะไม่ว่าจะเป็นของบิลเลียนทินิตี้หรือเกเฮนานะครับนะค่าสมุดตำรา skill ไหนเยอะๆก็ไปแลกอันนั้นเพิ่มเติมเผื่อได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นของ ES skill หรือจะเป็นในส่วนของ skill ทั่วไปนะครับผมนะก็แลกไปตามใจชอบเลยครับ มาต่อกันครับผมในส่วนของร้านค้าแกรเลดบอสนะครับโดยร้านค้าแกรเลดบอสครับผมตอนนี้ปัจจุบันจะมีให้แลกครับผมเบ็ดเสร็จก็คือ5ตัวละครนะครับนะซึ่งแน่นอนครับผมว่าผมก็ขอรวบรัดครับผมทีเดียวเลยนะเพราะว่า5ตัวละครตัวส่วนนี้ก็จะมี เรียกว่าไงดีอะมันมีตัวละครที่ใช้งานได้จริงไม่กี่ตัวเองครับหลักๆ5ตัวละครครับผมที่ควรแลกครับผมนะก็มีตามนี้เลยครับ ก็จะมีตัวของยุสึนะครับผมนะยุสึแล้วก็ตัวของมิโมรินะครับนะสองตัวนี้ครับผมใช้แต้มขาวในการแลกทั้งคู่เลยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับนะลองมานะครับผมก็คือจะเป็นตัวของอาซึนะบันนิเกิลนะครับผมแล้วก็ตัวของเซนะนะสองตัวนี้ครับผมก็จะเป็นในส่วนของแต้มฟ้านะครับนะแต้มฟ้าเลย แล้วก็สุดท้ายก็ผมก็ไปจบที่ตัวของ ซิลิก้าปีใหม่นะครับนะ ตามนี้เลยถ้าเกิดในกรณีที่ใครครับผมวางแผนว่าจะเปิดตู้ของน้อง เนรุชุดนักเรียนนะครับผมนะก็ข้ามตัวของยูสึไปได้เลยนะแล้วก็ไปปั้นตัวของมิโมริแทนนะครับอันนี้โอเคกว่าเพราะว่าตัวของน้องเนรุชุดบันไอชุดไอ้นี่ครับผมชุดนักเรียนนะครับนะก็สามารถใช้แทนตัวของยูสึได้นะ ในส่วนของตัวเซนะนะครับผมกับอาซึนะนะครับนะสองตัวนี้ก็เอาจริงก็ไม่ค่อยได้ใช้งานทั้งคู่นะแต่ถ้าเกิดถามว่ามีการใช้งานดูน่าใช้ที่สุดก็จะเป็นอาซึนะนะครับเพราะว่าน้องแกเป็น skill ละครที่มี skill ลดเกราะหมู่นะครับนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับนะในส่วนของร้านค้าแกเรนบอสครับหลังจากที่เราทำการแลกแต้มเสร็จแล้วนะครับนะที่เหลือก็จะเข้าสู่พวกตำรา skill อีกเช่นเดิมนะครับนะในส่วนของระยะเวลาการ reset ร้านค้านะครับนะก็จะมีเท่ากับตัวของร้านค้า raid boss ครับก็คือจะมีระยะเวลา1เดือนนะครับวันสุดท้ายของเดือนนะแต่ละเดือนก็จะโหลด reset ทันทีครับ ที่เหลือก็ตามไปนะ มาต่อกันในส่วนของร้านค้าอารีนาครับราคาอารีนาครับผมตอนนี้จะมีเศษครับผมให้แลกทั้งหมดนะ6ตัวละครนะครับผมนะหากไล่ตามความสำคัญครับผมของ6ตัวละครก็จะมีตามนี้เลยครับ6ตัวละครนะครับนะหลักๆครับผมก็จะมีตัวของอุตฮะครับผมหน้าแรกมากที่สุดละลองมาก็จะเป็นมาชิโร่มิยาโกะนะครับผมแล้วก็ตัวของชิซุโกะนะครับผมลาบปกตินะแล้วก็ตัวของซายะและก็ฟูกะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวของชิซุโกะเนี่ยมีตัวละครที่สามารถแทนน้องแกได้เยอะมากนะเพราะว่าน้องแกจะเป็นการเรียกวัตถุบังเกอร์ออกมาคอยช่วยรับครับซึ่งวัตถุบังเกอร์ตรงส่วนนี้มีหลายคนนะที่สามารถแทนน้องแกได้อย่างเช่นตัวของชิมิโกะนะครับผมนะหรือจะเป็นตัวของบิโมรินะครับผมนะชุดว่ายน้ำนะครับผมคิริโนะชุดว่ายน้ำรวมถึงโฮชิโนะโหมด combat นะครับผมโหมดป้องกันนะครับนะก็สามารถเป็น บังเกอร์ได้ทั้งนั้นนะครับนะดังนั้นคนแทนตัวของ ชิซุโกะเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะถือว่ามีเยอะอยู่ บางคนเตรียมฟาร์มของมาดีครับผมนะฟาร์มคิริโนะมาแล้วนะครับนะก็ใช้คิริโนะแทนไปเลยก็โอเคกว่านะ โอเคนะครับ เพิ่มเติมครับผมในส่วนของร้านค้า arena นะครับผมนะก็คือมันจะมีในส่วนของยาชูกำลังครับผมนะซึ่งยาชูกำลังเนี่ยจะเป็น1จุดครับผมที่เราสามารถจะซื้อเรื่อยๆและกด refresh ตรงร้านค้าตรงส่วนนี้เมื่อทำการกด refresh ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็ทำการ reset แล้วเราก็สามารถซื้อของใหม่ได้อีกรอบหนึ่งนะครับนะแต่ว่าต้องดูในส่วนของแต้ม arena ด้วยแต้ม arena เนี่ยได้จากการลง arena ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีช่วงเวลาที่หมด ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะแลกเศษตัวละครอะไรนะครับนะต้องคิดให้ดีนะเพราะว่าถ้าเกิดเราแต้มไม่เยอะจริงๆนะครับนะก็ไม่ควรจะเก็บไม่ควรจะใช้นะควรจะเอาเวลาครับผมหรือเอาแต้มพวกนี้สต็อกไปกับยาชูกำลังมากกว่าเพราะว่าเอา AP นะครับผมนะไปฟาร์มทรัพยากรถือว่าสำคัญที่สุดแล้วบางครั้งจะมีช่วง อัตราเพิ่มการ drop นะครับนะก็สามารถแนะนำว่าควรจะไปลา refresh บ่อยๆนะครับนะ นะครับนะถามว่าพอควรจะเอาแต้ม arena ครับผมมาแลกพวกตำรา skill พวกนี้ไหมโดยส่วนตัวแล้วไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับเพราะมันไม่ค่อยคุ้มนะจ่ายไป100แต้มนะครับผมนะและได้แค่ตำรา skill สูงสุดมา1อันสู้เอาเวลาครับผมไปฟาร์มตรงส่วนนี้ครับผมนะเอาไปฟาร์มคงฟาร์มของเอาไปลุ้นของรางวัลคุ้มค่ากว่าเยอะครับนะ ดังนั้นเนี่ยไอ้พวกในส่วนของพวกรายงานพวกนี้ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่รวมถึงเครดิตด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาครับผมก็มาในส่วนของสอบประเมินผลนะครับโดยสอบประเมินผลเนี่ยเราขอสรุปง่ายๆเลยครับผมตัวละครที่ควรทำก่อนใครเพื่อนนะในส่วนของการแลกเศษตัวละครก็ต้องเป็นตัวของเอมี่ครับดีที่สุดเลยครับนะเพราะว่าเอมี่ดูมีคุณค่าในการใช้งานเยอะที่สุดแล้วเรามาก็จะเป็นตัวของชิซูรุกิกับตัวของซูมิเระนะครับนะสองตัวนี้เอาจริงต้องบอกว่าซูรุกินี่น่าจะน้อยสุดแล้วล่ะถ้าจะไล่จริงก็มีเอมิซูมิเระแล้วก็ซูรุกิครับนะแต่ก็เป็นจุดนึงครับที่เราสามารถจะแลกในส่วนของตำรา skill ลับได้นะและยังมีในส่วนของรายงานครับอันนี้โอเคครับผมถ้าเกิดเราสอบผลมาเราเอามาแลกตรงส่วนนี้รายงานก็ยังพอรับได้พอเราแลกได้ถึง20ชิ้นนะครับนะ นะครับนะ หรือจะเอาแต้มครับผมมาแลกในส่วนวัตถุดิบลงยุคตรงส่วนนี้ก็ได้ก็คุ้มค่าเหมือนกันนะ พวกนี้ก็ถือว่าโอเคเช่นเดียวกันในส่วนของร้านค้าตรงส่วนนี้ครับผมก็จะ reset ครับผมนะในส่วนของเดือนหนึ่งนะแบบเดียวกันครับผมร้านค้า raid boss แก raid boss ร้านค้าสอบผลเนี่ยจะ reset ประมาณเดือนละ1ครั้งนะแต่งั้นก่อนสิ้นเดือนนะครับเราก็ควรเช็ค ว่ามีของอะไรที่เราอยากได้บ้างนะครับอะไรที่เราเหลือน้อยปุ๊บเราก็สามารถแลกมาได้นะครับซึ่งก็สามารถแลกได้แค่เดือนละ10ชิ้นเท่านั้น พอแลกไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำการดำนะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเห็นว่าเฮ้ยของอะไรที่เราขาดปุ๊บเราก็แลกส่วนนี้ก่อนได้เลยนะ ฮะ โอเคครับไปต่อกันเลยครับผมในส่วนของเหรียญรับรองทักษะนะครับเหรียญรับรองทักษะที่ผมขอทำเยียดต่างหากทีนึงเพราะว่ารายละเอียดปลีกย่อยมันเยอะมากมีคนถามกันมาเยอะว่าไอ้พวกนี้คนแรกคุ้มแค่ไหนนะครับนะซึ่งต้องบอกว่ามันคุ้มถ้าเกิดคุณเลเวลตันแล้วนะครับนะเลเวลตันแล้วนะ แล้วก็แน่นอนครับผมว่าเพิ่มเติมในส่วนของผู้เล่นใหม่นะก็คือแนะนำนะครับผมช่วงต้นเนี่ยก็คือเราควรจะมาแลกของ tier ครับผมเพื่อดันตัวละครของเราให้เก่งเก่งไว้ก่อน เพื่อเราจะได้เคลียร์ด่านทั่วไปให้ได้นะครับนะแต่งั้นขาดเหลืออะไรขึ้นมานะครับผมนะก็ควรแลกไว้ แต่ไม่แนะนำให้แลกทีเดียวไปชุดใหญ่ๆนะครับนะขาดอะไรค่อยมาแลกทีละอย่างทีละอย่างไปนะครับนะค่อยๆใช้เพราะว่าก่อนที่คุณจะเลเวล90 แล้วเนี่ยแต้มเหรียญระบบทักษะของคุณขาดแคลนมากๆ แต่ถ้าเกิดคุณเลเวล90 เมื่อไหร่ปุ๊บโอเคมันเริ่มจะเยอะแล้วนะตรงส่วนนี้ ก็สรุปประมาณเท่านี้ครับผมในส่วนของข้อมูลร้านค้านะครับผมในหมวดของสินค้าน่าซื้อนะครับผมมีอะไรบ้างก็สรุปได้เพียงเท่านี้ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ